คืนนี้ตกแล้ว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตามด้วยทุกภาคในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาพบกับพยากรณ์อากาศในวันนี้ และวันพรุ่งนี้กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ตามที่หลายท่านได้อาบเหงื่อแทนน้ำมาหลายวัน และเกษตรกรหลายท่าน ก็เฝ้ารอฟ้าฝนที่จะตกลงมา เพื่อบรรเทาความแห้งแล้งให้พืชผักที่กำลังจะเสียหาย ได้เติบโตเจริญงอกงาม และกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และในที่สุดค่ำคืนนี้มีสัญญาณบอกว่า ฝนจะเริ่มตกตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และตามมาด้วยภาคต่างๆในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พยากรณ์อากาศในวันนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ สำหรับทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ โดยหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ปกคลุมอ่าวเบงกอลตอนบน คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลน ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยในส่วนพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศจะเห็นได้ว่า ในวันนี้จะมีฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในบริเวณภาคใต้ และภาคตะวันออกนะคะ หลังจากนั้นในช่วงค่ำจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะคะ และในช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวน ในช่วงเช้า ในบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าว และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะ และสำหรับทางภาคใต้ ในวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่นะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักด้วยในบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนตกหนักเอาไว้ด้วยค่ะ และก่อนจะจบคลิปไป ขอพาทุกท่านไปติดตามพยากรณ์อากาศในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เมื่อเราดูที่โมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่า ฝนได้ตกลงมาตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาแล้ว โดยตั้งแต่ช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาจนถึงเวลา สี่นาฬิกาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ จากนั้นเมื่อเราเลื่อนดูต่อไปจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกา เราจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือเล็กน้อยถึงปานกลาง จากนั้นเมื่อเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา เราจะสังเกตเห็นว่าฝนเริ่มกระจายตัวเข้าไปสู่ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงภาคเหนือด้วย ซึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ จากนั้นเมื่อเลื่อนดูเวลาต่อไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เราจะเห็นว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือ รวมถึงภาคกลางจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยมวลฝนยังจะคงปกคลุมอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียว และยังคงมีฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงขอเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด โดยอาจจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วย และมีทีท่าว่าฝนอาจจะตกหนักยาวไปจนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเลยทีเดียว ซึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ เราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบในคลิปต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ